พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงษ์เทพ หนูเทพ องคมนตรี เป็นผู้เชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตร ถวายพระราชมงคลวชิรานุกูล ณ วัดเจริญธรรมบรรพต ตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมีนายกฤษณ์ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนเข้าร่วมในพิธี พระราชมงคลวชิรานุกูล เดิมชื่อพระเล็ก ธมฺมรโต สกุลเดิมภูมิเจริญ อายุ 95 ปี พรรษา 45 สังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายธรรมยุต เกิดเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม 2471 บิดาชื่อนายจักร ภูมิเจริญ มารดาชื่อนางแหน ภูมิเจริญ มีภูมิลำเนาอยู่ที่บ้านเลขที่ 99 ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี อุปสมบทเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2520 ที่วัดมหาชัย ตำบลหนองบัว อำเภอหนองบัวลำภู จังหวัดอุดรธานี ซึ่งปัจจุบันเปลี่ยนเป็นจังหวัดหนองบัวลำภู พระอุปัชฌาย์ชื่อพระพิสารคณานุกิจ ได้รับสมณศักดิ์เป็นพระราชมงคลวชิรานุกูล เมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2565 ปัจจุบันเป็นเจ้าอาวาสวัดราช วัดเจริญธรรมบรรพต ตำบลหินฮาว อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชน สามารถสนทนาธรรมได้ดี สุขภาพแข็งแรง เดินได้ปกติและมีความจำดี